งูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยเข้าบ้าน เจ้าของบ้านแจ้งกู้ภัยช่วยจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เวลา 22 นาฬิกาวันที่ 27 กรกฎาคม 2558 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากนางรัตนพร พงษ์พลิ้ว เจ้าของบ้านเลขที่ 27 ซอยชัยมงคล 2 ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ว่ามีงูเข้ามาภายในบ้าน จึงขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเข้ามาจับ เมื่อไปถึง นางรัตนพรได้พาเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดไปยังกำแพงบ้าน ซึ่งเป็นจุดที่งูเลื้อยเข้าไป ก่อนที่จะใช้อุปกรณ์จับงูออกมาได้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว และพบว่าเป็นงูเหลือมความยาวประมาณ 2-3 เมตร ก่อนจะนำงูนั้นใส่กระสอบและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นางรัตนพรเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า เห็นงูเหลือมเลื้อยออกมาจากบ้านฝั่งตรงกันข้ามและกำลังจะเข้าบ้านของตนเอง ซึ่งตนเองได้ใช้อิฐไปอุดช่องที่งูจะเลื้อยเข้ามาแต่ปรากฏว่างูได้ดันอิฐเข้ามาภายในบ้านของตนเองได้สำเร็จ ก่อนจะใช้ไม้เขี่ยให้งูออกจากบ้านแต่ไม่ออก จึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้าช่วยเหลือ
แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์น้องก็จอดแล้วก็ไอ้เรามาดูใครมาวะ
ผม
น้องก็เลื้อยน้องก็ขับไป แล้วน้องก็กลับเรากลับมาใหม่ก็กดออดไง
ได้ผมเอามอไซค์ไปเก็บก่อนนะ
อุ้ยขอบคุณมาก มันเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เมื่อก่อนมันยังอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าบ้าน หวาดเสียว
ผมโทรศัพท์ผมไว้ใจเย็นให้มันต้อง อะไร